random ของชาวธาตุน้ำในวันนี้นะคะข้องเกี่ยวกับออมมองเห็นนะคนที่พยายาม มูฟออน แต่ยังทำไม่ได้แบบ 100% นะคะยังไปไปกลับๆนะคะมันเหมือนจะ มูฟออน ไปแบบมีความสุขแต่ก็ เฮ้ยเจ็บแล้วก็แบบยังไปไม่สุดขนาดนั้นนะคะแล้วออมก็เห็นพลังงานของคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนนิ่งกันแล้วนะคือนิ่งกันละห่างกันละ นะคะไม่แน่ใจว่าห่างเพราะรักทางไกลหรือว่ามันห่างเพราะว่ามันมีปัญหากัน นะคะคือจบไม่ค่อยสวยหรือเละเทะหรือไปต่อยากมากๆแล้วก็นิ่งกันแล้วอะแต่ว่านะคะบางเคสมันดันยังต้องข้องเกี่ยวกันเนาะ เรื่องงานก็ได้เรื่องเงินนะคะ การแบบเป็นที่ปรึกษากันอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เคสสุดท้ายนะคะที่ออมมองเห็นก็คือบางคนแม้จะนิ่งจะห่างแล้วหรือพยายาม มูฟออน แล้วก็ตามนะคะไม่นับรวมที่ว่ามีเรื่องงานเรื่องเงินก็ข้องเกี่ยวกันนะออมมองเห็นว่าบางทีมันยังมีการรอก็ได้นะหรือมีข้อตกลงอะว่าเฮ้ยเราจะมีอนาคตร่วมกันเราจะเห็นอนาคตร่วมกันอะไรบางอย่างหรือเป็นการรอดูก็ได้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้ว่า มูฟออน ได้ 100% นะคะเพราะฉะนั้นแล้วชาวธาตุน้ำดูซิ keyword ที่สำคัญที่คลิปนี้จะเป็นของคุณเลยนะคะ 1 มีคนพยายาม มูฟออน แต่ยังไม่สำเร็จ นะคะ 2 เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันแล้วหรือห่างกันแล้วแต่ยังต้องข้องเกี่ยวเรื่องงานเรื่องเงินหรือปรึกษากัน และ 3 เป็นความสัมพันธ์ที่มีข้อตกลงอะไรกันไว้บางอย่างหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะมองเห็นอนาคตร่วมกันถ้า keyword ใช่ไปต่อได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าให้มัน keyword มันได้สัก 60% น่ะนะคะก็ไปต่อได้เนาะ เรามาดูกันหน่อยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้างค่ะ Six of Pentacles Justice นะคะมีไพ่ชาวตุลนะ Eight of Cups The Moon มีไพ่ชาวมีน The Tower นะคะชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะใต้สำรับ Four Wands ไพ่อยากจะบอกว่า ในความสัมพันธ์นี้อันที่จริง ถ้าทำให้มันถูกต้องเนี่ย จะดีค่อนข้างดีนะเนี่ย ถ้าทำให้ถูกต้องนะวงเล็บ ต้องทำให้ถูกต้องแล้วจะดีเช่นสมมุติฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะมีคู่มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วแล้วเราไม่ฝืนมันนะคะไม่ฝืนมัน นะคะเอามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาอะมีโอกาสที่จะเป็น safe zone ให้กันและกันได้อย่างค่อนข้างดีนะ แต่มันต้องไม่มีอีโก้ไม่ยึดติดถือมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะเราอาจจะแค่ดูแลกันไปมี safe zone นะคะหรือว่าประกอบธุรกิจร่วมกันเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเป็นแค่ safe zone ให้กันทำให้มันถูกต้องซะนะถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคู่มีแฟนอยู่แล้วนะคะก็จะได้ไม่ต้องมีอะไรที่แบบมันเคลือบแคลงระแวงสงสัยอะไรกันอ่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบริบทความสัมพันธ์ นะคะทีนี้ถ้าเกิดนะคะพวกคุณเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีธุรกิจอะไรข้องเกี่ยวกันนะคะบางทีความสัมพันธ์เนี้ย มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าเป็นไฟบังคับก็ได้เนาะเป็นไฟบังคับให้ทำในสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะ เราร่วมงานกันเราทำธุรกิจด้วยกันหรืออะไรกันก็ตามนั้นไปนะคะแล้วยิ่งสมมุติถ้าเกิดคุณกับเขาเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันเนาะ สมมุตินะเป็นคือพวกคุณแต่งงานมั่นหมายอ่ะหรือว่าเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันน่ะ นะคะออมมองว่าถ้าเกิดแบบไม่มานั่งกังวลอะไรมากมายอ่ะนะคะออมมองว่าความสัมพันธ์จะอยู่ในจุดที่ดีนะคะถ้าเกิดว่ามันกังวลมากเกินไปความสัมพันธ์เนี่ยดูจะไปต่อได้ลำบากเนาะ ถ้ากรณีคุณกับเขานะ แบบเป็นแฟนตัวจริงซึ่งกันและกันแล้วมานั่งแบบเฮ้ยกังวลนั่งนอยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไพ่บอกว่า ไม่อยากให้ไปมองหรือโฟกัสในเรื่องของความรักในเชิงโรแมนติกหวานแหววหวานจ๋อยอะไรให้มันมากมายนัก นะคะถ้าคุณกับเขาอะนะไม่มานั่งมองเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มันจะต้องโรแมนติกหวานหวานแหววกันมากนักเนี่ย เอาว่าความสัมพันธ์นี้จะอยู่ในจุดที่แบบเป็น safe zone ที่มั่นคงให้กันและกันได้อะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบแบบ เรียนทำงานหรือแฟนตัวจริงหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าดูทรงความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปต่อไม่ได้ถ้ามันนอยนะคะถ้ามันกังวลหรือนอยอันนี้คือความสัมพันธ์ดูทรงจะไปต่อลำบากอาจจะพังอะไรเงี้ยนะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ยึดกับความถูกต้องก็พังเช่นกันค่ะนะเช่นคุณกับเขาฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนี่ก็ไปต่อกันลำบากนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกถามเพิ่มก่อนนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก มีไพ่ชาวเมษขึ้นมานะคะ The Emperor เนาะ Ace of Wands Six of Cups Four of Cups The Sun เนี่ยจริงๆด้วยสอดคล้องนะ มีไพ่ชาววันอาทิตย์หรือว่าราศีสิงห์เนี่ยคือสมมุตินะพวกคุณเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียน เป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทั้งหลาย นะคะ คือถ้าเกิดพวกคุณไม่โฟกัสไม่ซีเรียสเรื่องความรัก ออมว่า The Sun คือความสัมพันธ์นี้มันจะดีมันจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยอะ มัน จะกลายเป็นความมั่นคงที่พวกคุณมีให้กันน่ะ เป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรเป็นอะไรที่ดีๆอ่ะ แสดงว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะชาวธาตุน้ำ ถ้า ไปโฟกัสเรื่องความรักออมว่าไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีแต่ถ้าโฟกัสเรื่องงานนะคะโฟกัสเรื่องมิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีๆอันนี้ดี ดีเลย นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องเซ็กเรื่องความต้องการไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องเป็นแค่เซ็กหรือ one night stand หรือเป็นมิตรภาพดีๆที่เรามาแลกเปลี่ยนกันแบบ win-win fair fair ใจใจแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดแบบไม่ต้องมาแบบยึดติดอะไรกันมากอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะดีนะ เอาว่าอยู่กันเป็นเพื่อนอยู่กันเป็นแบบ โฟกัสการงานความเจริญรุ่งเรืองอะไรกันไปอะไรเงี้ยถึงจะดี ขอเพิ่มอีกค่ะไพ่อยากบอกอะไร The Death ชาวพิจิกนะคะ Page of Swords The Hermit ชาวกันนะคะ King of Wands Six of Swords อู้มีไพ่คู่ขึ้นนะคะ Queen of Wands นะคะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ดูแล้วเนาะ คุณกับเขานะ คืออุปสรรคคืออีโก้ค่ะเนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะ อีโก้นี่เป็นอุปสรรคหลักๆเลย หรือว่าเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคมเป็นอุปสรรคหลักๆเลย แคร์ภาพลักษณ์มากเกินไปก็เป็นอุปสรรคได้ อีโก้เยอะจัดเกินไปก็เป็นอุปสรรคได้ ต่างคนต่างบ้างานไม่มีเวลาให้กันเลยก็เป็นอุปสรรคได้ แต่ข้อดีคือมันมีความเป็นคู่กันอยู่ มันมีความแบบ แรงดึงดูดต่อกันนะค่อนข้างมาก นะคะ เพียงแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ดูทรงมันเหมือนมันต้อง ต่างคนต่างอยู่เนาะ นะคะ คุณบ้างานเขาบ้างาน หรือต่างคนต่างอีโก้เยอะ หรือแคร์ภาพลักษณ์เกินไปมันก็ กลายเป็นก็ต้องต่างคนต่างอยู่นะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยบางทีความเย็นชาเนี่ยแหละที่จะเข้ามาเป็นตัวบั่นทอนด้วยเนาะความเย็นชา เพราะฉะนั้นถ้าพวกคุณร่วมงานกัน เรียนด้วยกัน มีความข้องเกี่ยวกันอะไรบางอย่าง ก็โฟกัสเรื่องความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานเป็นหลักไป แล้วบางทีเราอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ก็ได้ไง ถ้านะคะออมทำไมออมมองเห็นว่าถ้าพวกคุณน่ะ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากเกินไปแล้วเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วมันจะดีดีเลยเนาะออมว่านะ อาจจะดีต่อหน้าที่การงานนะคะ อาจจะดีต่อแบบ ชื่อเสียงในสังคมก็ได้อะไรเงี้ยนะ ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกบ้าง มันเหมือนมันดีต่อเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยไพ่อยากจะบอกอะไรอีกบ้าง ความสัมพันธ์นี้เนาะออมว่านะคะไพ่อาจจะอยากบอกว่าถ้ายึดโยง กับการที่ตกลงคุยกันหรือลงตัวในเชิงเราเป็นคู่ค้าทางธุรกิจที่คลิกกันเรามีผลประโยชน์ร่วมกันแล้วเราตกลงกันได้ดีมากๆเราเป็น connection กันถ้าเราโฟกัสตรงนั้นจะดีค่ะ ไพ่ในเชิงความรักอ่ะ มันจะไม่ค่อยดีถ้าไปโฟกัสความรักที่เป็นความรักจ๋าๆค่ะ มันเป็นห้าถ้วยคือมันอาจจะแบบกลายเป็นมีเรื่องเสียความรู้สึกกันมันอาจจะมีแบบ พอมันตกลงกันไม่ได้ตกลงกันไม่ลงตัว ความรู้สึกไม่เท่ากันปุ๊บ มีปัญหาละอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องลองดูว่าพวกคุณจะดีลกันยังไงให้ลงตัวได้บ้างนะคะในเรื่องของสิ่งที่มันจำเป็นที่จะต้อง ที่มันจะต้องโคกันให้รู้เรื่องโดยที่แบบเหมือนต้องวางอีโก้อัตตาลงสักหน่อยนึงแล้วก็ น่าจะโฟกัสนะคะเรื่องการพัฒนาตัวเองหรือเป้าหมายทางความเจริญรุ่งเรืองอะไรเป็นหลักอะ เรื่องเงินผลประโยชน์ความเจริญรุ่งเรืองเป็นหลักจะดีอะ แต่อยู่ที่ว่าเอ๊ะมันจะดิวกันลงตัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดูทิศทางแนวโน้มซิว่า แล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงบ้างหรอ The Death ชาวพิจิกนะคะ Three of Cups Two of Wands Ten of Pentacles Three of Swords นะคะใต้สำรับ The Fool ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้เนาะ keyword ที่ออมให้ไว้อะก็คือจะมีคำว่า ความสัมพันธ์ที่จ้องจับผิดใช่ไหมอย่างที่ออมบอกอะค่ะ คือพอมันไม่มีความสบายสบายในความสัมพันธ์อะคือจ้องจับผิดคือ ไม่ได้ให้ความเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกันแน่นอน มันจะไม่ลงตัวอยู่แล้วค่ะ คือแล้วความสัมพันธ์ที่ในเชิงจ้องจับผิดกันเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้างก็เพราะว่ามันเป็น friend zone ไงมันเป็นความสัมพันธ์ รักเราสองสามคนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันอยู่ไกลกันแล้วมันก็ คอยส่องคอยมองคอยจับผิดกันไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ ดูทรงจะไม่ค่อย work นะคะแล้วถ้ามันเป็น friend zone เอามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเอื้อให้ทำนายในเชิงที่ว่าพวกคุณน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ผูกมัดกันมากกว่าเนาะ นะคะจะเป็นอะไรที่แบบ The Fool อะสบายๆผูกมัดแบบไม่ได้ผูกมัดอะไรกันเราเป็นเพื่อนเป็น friend zone กันนะคะ เป็นคนในสังคมหรือว่าข้องเกี่ยวกันนะคะด้วยเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสามดาบยังมีอยู่เลยแสดงว่าอะไรแสดงว่าเฮ้ยมันอาจจะยังมีภาวะการจับผิดกันอยู่หรือเปล่าโลกปัญหาโลกสองใบที่แก้ไม่ได้หรือเปล่า รักทางไกลที่แก้ไม่ตกไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แสดงว่ามันคงจะ มีอะไรบางอย่างที่จะยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ค่ะนะคะ คนนึงให้ได้แค่เพื่อน อีกคนนึงไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอ่ะใช่ไหมรักทางไกลที่แบบไม่ลงตัวกันว่าแล้วเราจะเป็นแฟนเราจะคบเราจะลงตัวกันยังไงดีล่ะอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะที่ทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้คือ อาจจะต้องปล่อยวางไปเนาะออมว่า นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ ผูกพันกันมากๆก็จริง รู้สึก แบบโหยหากันก็จริงนะคะ เป็น friend zone รักทางไกล โลกสองใบหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่มันสนิทผูกพันกันมากก็จริงแต่สามดาบมันไม่มีคน enjoy <laughs> กับตรงเนี้ยต้องใช้คำนี้เนาะ มันไม่มีคน enjoy อยู่ตรงเนี้ยค่ะ ปัญหามันจะไม่มันจะแก้ไม่ค่อยได้ใช้คำนี้เนาะหรือว่าแก้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะปล่อยวางไปค่ะ เอาว่านะถ้าเป็นอย่างเงี้ย ต้องปล่อยวางให้มากๆเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรนะคะ ก็ โฟกัสความสัมพันธ์เยอะก็จะเจ็บโฟกัสที่เขาก็จะเจ็บมากโฟกัสที่ความรักเยอะก็จะเจ็บเยอะนะคะ ปล่อยวางไปดีที่สุดอ่ะแล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงดูซิ แล้วเขานะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเขา Four of Wands Chariot มีไพ่ชาวกรกฎนะคะ Six of Swords Nine of Cups Two of Pentacles ใต้สำรับ Page of Wands เขาเองเขาก็ต้องการให้ความสัมพันธ์นี้ไปกันแบบไม่ต้องรีบก็ได้เนาะแบบ ถ้าเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันหรือมีธุรกิจกิจการอะไรก็ประคับประคองกันไป เอาว่าเขา happy หรือพอใจที่เป็นแบบนี้ นะเขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่เราก็คุยกันบ้างหมายหยอกไก่กันคุยกุ๊กกิ๊กคุยเล่นอะไรกันไปอาจจะมีคุยทะลึ่งตึงตังอะไรกันบ้างไปหรืออะไรเงี้ยคือออมรู้สึกว่าเขายัง happy ที่ยังได้คุยกับคุณนะ เขาก็เลยอยากจะมีคุณไว้นะคะประคับประคองไปเพราะว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นความสุขของเขานะคะคุณเป็นความมั่นคงเป็น safe zone ทางใจทางอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะประคับประคองไว้อะไรเงี้ยนะคะ ขอคำแนะนำให้คุณหน่อยแล้วกันเนาะชาวธาตุน้ำขอคำแนะนำหน่อยสิให้ชาวธาตุน้ำหน่อยอะJustice ชาวตุลนะคะ ถ้ามองความสัมพันธ์นี้แบบเพื่อนหรือกัลยาณมิตรหรืออะไรได้จะดีมากๆเลยนะ นะคะ คือเหมือนกับคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนต้องใช้สติปัญญาใช้สมอง มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดิวด้วยได้ง่ายๆนะคะ ถ้าคุณเอาลูกเป็นตัวตั้ง ถ้าคุณเอาคำว่าเพื่อนหรือมิตรภาพที่ดี หรือเห็นแก่ลูก หรือเห็นแก่มิตรภาพ หรือเห็นแก่ความผูกพันนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องออมว่า คุณจะเอาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ แต่มันต้องเป็นคำว่าอะไร มันต้องเป็นคำว่าถูกต้อง เพราะฉะนั้นสมมุติเฉยๆนะ ชาวธาตุน้ำคุณทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณก็จำเป็นต้องกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อให้ความสัมพันธ์ handle ได้หรือเอาอยู่นะคะ มันก็จะกลับมา happy แต่ถ้าเกิดเขาเป็นฝ่ายไม่ถูกอ่ะเขาเป็นฝ่ายทำผิด เขาเป็นฝ่ายที่ทำไม่ถูกต้อง คุณก็เป็นฝ่ายที่จะทำในสิ่งที่ถูกซะแทนนะคะ แล้วอะไรมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเองอะไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายผิดหรือจะเป็นฝ่ายถูกก็ตาม เหมือนไพ่บอกว่า ถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้องผลบุญอยู่ที่ตัวคุณ คุณงามความดีอยู่ที่ตัวคุณ ผลลัพธ์คุณจะได้เองนะคะ คุณอาจจะมีชีวิตที่ดี คุณอาจจะมีบุญได้แบบได้มีคนแบบเฮ้ยนับหน้าถือตาภาพลักษณ์ดีสวยงามชีวิตดีอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง เหมือนบุญมันล้นหลามอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะวันนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าคุณสามารถเอาความถูกต้องเนี่ยมาครอบในความสัมพันธ์เนี่ยในลักษณะไหนได้บ้างนะคะ ที่คุณจะจัดการหรือทำได้นะคะ ก็จะดีมากๆเลยเหมือนคุณจะ handle ได้คุณจะเอาอยู่นะคะ แล้วแบบเป็นบุญเป็นความรู้สึกดีๆขึ้นมาคุณจะได้เองได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เอาล่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์เทียนเนาะ 28 ตุลา 2025 เราจะจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักประจำช่องออมนะ โสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรัก มีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นพุทธคุณสายขาว 100%ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกลัวจะมีอะไรไม่ดีเข้าตัวเรานะคะ แต่สายขาวจั๊วๆแบบนี้ข้อเสียก็มีนิดนึงก็คือว่าขึ้นอยู่กับบุญกรรมของตัวคุณ และบุญธรรมกรรมแต่งระหว่างคุณกับเขานะคะ และอยู่ที่พฤติกรรมระหว่างกันที่ทำด้วย เพราะฉะนั้นสายขาวพลังงานดีๆแบบนี้ เสริมหนุนได้ก็จริง แต่ผลลัพธ์ไม่เกินกรรม เพราะฉะนั้นใครอยากมีพลังงานดีๆเอาไว้เสริมเอาไว้หนุน ทักทายสอบถามหลังบ้านหลังไมค์ได้เลย มีรีวิวขอดูได้นะคะ หลังบ้านเนาะรายละเอียดต่างๆออมแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ จุด 28 ตุลาเพราะฉะนั้นต้องติดต่อล่วงหน้านะคะ ติดต่อล่วงหน้าเท่านั้นเนาะเอาละวันนี้ออมลาไปก่อนนะคะ ชาวธาตุน้ำบ๊ายบาย